I will ensure the Yagami name lives on.
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill. Double kill.
เยี่ยมเลย
Ace!
เยี่ยมเลย
First blood.
พบศัตรูเยี่ยมเลย
Double kill. Double kill. Triple Ace.
เยี่ยมเลย
แล้วแม่มึงอยากโดนสี่หนึ่งปะล่ะ มันหยีแม่มึงขึ้นแหละ แม่งขึ้นกากแหละ
คนอื่นเขาเข้าแต่ตัวเองไม่เข้าโอ้สภาพแล้วทีนี้ก็มาบ่นเพื่ออะไรครับน้องบ่นไปก็ไร้ประโยชน์นั่นแหละ
First blood.
เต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  สองตัวเลยอ่ะเชื่อพี่เขาก่อนอ่ะ สามตัวเลยแหละไม่ใช่ ไปช่วยพี่เขาก่อน
คนไหนครับ ผม กูก็มาผิดได้เหี้ย
ทำเลย
Triple kill.
คนเก่งเก่ง
Thanks.
เย้ นี่คนเก่ง
มีสามลูกแล้วเราระเบิดมาดีกว่า เอาเดี๋ยว หัวด้วย
First blood.
เกิน สรุป แย่สินะ ไอ้เชี่ยคือมันก็เล่น กูท้อไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมา
Double kill.
เดี๋ยวปลาหมึกกัน เดี๋ยวปลาหมึกกัน